อืม น้ำพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กล้องตกพี่น้องเอ้ย มาตำกล้วย ตำกล้วยอยากกินแห้งแต่พี่น้องตำบ่เป็นมันคือบ่เป็นน้ำพี่น้องตำกล้วยสูตรข่อย อืม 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 เฮ็ดผิดสูตรแล้วพี่น้องบ่มีน้ำ อืม ไปบักขามพร้อมพี่น้องเอ้ย ส้มส้มใส่หลายหัว ส้มแซ่บอร่อย สมอยากอยู่แต่ว่ามันบ่มีน้ำพี่น้อง อืม
โรงทานเขาเฮ็ดนี่แซ่บ
อืม อืม
ยอดแล้วอันเดียว แขนผู้ปานหยัง
ให้ว่าเป็นเนาะ เฮ็ดผิดสูตรเนาะพี่น้อง
กลุ่มแห้ง
อืมแซ่บ สมพอดีแซ่บ อืมแกะขึ้นอืมหยาบไปปะ โอ้คนนึกว่าเขาลืมเปิดไมค์พี่น้อง กินละไอ